หมอนานเลย
ที่ให้โอกาสรับผลตอบแทนสม่ำเสมอ
นอนเดี๋ยวนี้
เปิดจองซื้อ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์นี้ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
นอน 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 ไม่ต้องร้อง นอนนอนให้นอน
สวัสดีครับพบกับ Nation News ทางช่อง Nano Twenty-nine ช่วงเวลา
นอน
สิบสี่นาฬิกากับผมนนทกฤษ กลมกล่อมครับ เริ่มต้นข่าวแรกกันที่การลงพื้นที่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในวันนี้ครับ
นอน
โดยวันนี้จะมีวาระการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการข้าวหรือนบคที่เตรียมเสนอแผนปรับโครงสร้างการผลิตข้าว วาระการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบคนอกสถานที่ครั้งแรก
นอนนิ่งเลยนะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานั้นจะมีการติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือเกษตรกรและการระบายข้าว
แล้วทำไมจะต้องเอาตูดไปเกยหมอนน่ะ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์